นำเสนอการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม RTAP นะคะอันนี้เป็นน้องนิสิตสาขาภาษาไทยชั้นปีที่ 2 นะคะคณะศึกษาศาสตร์มหาลัยมหาสารคาม ลองดูนะคะว่าน้องเขาทำคลิปออกมาเป็นยังไงบ้างน่าสนใจขนาดไหนนะคะ โดยส่วนตัวครูอะครูชอบนะ เพราะว่าน้องอธิบายครบมากเลยนะ ตั้งแต่อธิบายว่า RTAP คืออะไร แล้วก็จนกระทั่งแนะนำวิธีวิเคราะห์นะคะ IOC แล้วก็ค่าความยากง่ายของข้อสอบลองมาดูนะคะ
ทารามสวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอการวิเคราะห์คุณภาพเครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัยนะคะ ด้วยโปรแกรม RTAP ค่ะ Research Tool Analysis สมาชิกกลุ่มนะคะมีดังนี้ค่ะ 1. นางสาวภัครวรรณประพันธ์ศรี 2. นางสาวพิญญดาเถยสูงเนิน 3. นางสาววนิสาอย่างถึง 4. นางสาววริญญาสุปติ และ 5. นางสาวสศิธรอุดมผลค่ะ นิสิตชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เสนอ รองศาสตราจารย์ วราพร เอราวัณค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาทำความรู้จักกับโปรแกรม RTAP กันก่อนค่ะ กับพี่อุดคนสวยค่ะ โปรแกรม RTAP นะคะ Research Tool Analysis Program ถูกสร้างขึ้นจากหน่วยงานศูนย์บริการวิชาการ และเผยแพร่นวัตกรรมทางการศึกษา ร่วมกับภาควิชาวิจัย และพัฒนาการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพื่อใช้ในการวิเคราะห์คุณภาพเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล โดยโปรแกรมดังกล่าวนะคะ ผู้ใช้สามารถเข้าได้ผ่านเว็บไซต์ edu RTAP ได้เลยค่ะ และใช้งานนะคะ ได้โดยไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดโปรแกรมเลยค่ะ จึงทำให้สามารถวิเคราะห์คุณภาพเครื่องมือได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว พร้อมทั้งให้การแปลผลที่ผู้ใช้งานนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในทันทีเลยค่ะ ซึ่งโปรแกรม RTAP นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 5 เมนู ได้แก่ IOC คือการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือด้านความเที่ยงตรงของข้อสอบโดยผู้เชี่ยวชาญ 2. Test MC คือการวิเคราะห์คุณภาพแบบทดสอบแบบเลือกตอบ Multiple Choice ซึ่งสามารถวิเคราะห์คุณภาพได้ทั้งแบบทดสอบแบบอิงกลุ่มและอิงเกณฑ์ค่ะ 3. Test Essay คือการวิเคราะห์คุณภาพแบบทดสอบแบบอัตนัย 4. Questionnaire นะคะ คือการวิเคราะห์คุณภาพแบบสอบถาม และ 5. Manual คือคู่มือในการใช้งานโปรแกรมค่ะ โดยคณะผู้จัดทำนะคะ ได้ร่วมกันสร้างเครื่องมือด้วยแบบทดสอบ และนำไปหาค่า IOC ของเครื่องมือจากผู้เชี่ยวชาญทั้ง 3 ท่านนะคะ ผลปรากฏว่า เครื่องมือที่สร้างสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ อย่ามัวแต่มองหน้าพี่นะคะ ดูสไลด์ด้วยค่ะ จากนั้นนะคะนำเครื่องมือวัดความรู้ด้วยแบบทดสอบที่ผ่านการหา IOC เก็บข้อมูลกับกลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/6 โรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม ตำบลตลาด อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม โดยนำแบบทดสอบชนิดปรนัยแบบเลือกตอบจำนวน 30 ข้อ ทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างจำนวน 30 คน ซึ่งข้อสอบที่ใช้นั้นมีเนื้อหาสาระที่ 4 หลักการใช้ภาษาไทย โดยสร้างข้อสอบตามตัวชี้วัดป 6/1 วิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคและตัวชี้วัดป 6/2 ใช้คำได้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล เมื่อเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างเรียบร้อยแล้ว จึงนำข้อมูลที่เก็บมาจากกลุ่มตัวอย่าง มาวิเคราะห์หาคุณภาพเครื่องมือ โดยเครื่องมือเป็นข้อสอบ จึงต้องหาค่าความยาก ค่าอำนาจจำแนก และความเชื่อมั่น ซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ตั้งใจฟังและตั้งใจดูพี่เฟรมให้ดีนะคะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะ
สำหรับขั้นตอนการวิเคราะห์คุณภาพเครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัยนะคะ โดยโปรแกรม RTAP นะคะ เครื่องมือของเราก็คือข้อสอบค่ะ ดังนั้นนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะหาค่า IOC โดยกดที่เมนู 01 IOC ตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะจะมาที่หน้าสร้างรายการแบบประเมิน IOC นะคะ เราจะมาตั้งค่าข้อมูล ตั้งชื่อแบบประเมินนะคะ โดยชื่อของเราก็คือแบบทดสอบวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะจำนวนผู้ประเมินจำนวน 3 ท่าน จำนวนข้อสอบจำนวน 30 ข้อค่ะ จากนั้นก็กดที่บันทึกข้อมูลนะคะ การบันทึกข้อมูลเราสามารถนำเข้าข้อมูลได้ 2 วิธีก็คือ การคีย์ข้อมูลลงในตาราง การคัดลอกวาง หรือจะเป็นการนำเข้าข้อมูลจากไฟล์ Excel ได้ค่ะ ซึ่งของเราจะใช้การนำเข้าข้อมูลจากไฟล์ Excel นะคะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะก็จะปรากฏลงในตารางแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปวิเคราะห์แบบประเมินนะคะ ซึ่งการวิเคราะห์แบบประเมินนะคะ ในตารางก็จะแสดงข้อสอบโดยทั้งหมด 30 ข้อ คะแนนความเห็นของผู้เชี่ยวชาญจำนวน 3 ท่าน คะแนนรวม ค่า IOC แล้วก็การแปลผลค่ะ ซึ่งข้อสอบทั้ง 30 ข้อของเรานะคะ มีค่า IOC เท่ากับ 1 การแปลผลก็คือใช้ได้ทั้ง 30 ข้อค่ะ การพิจารณาค่า IOC นะคะ จะเป็นข้อสอบที่ใช้ได้เมื่อค่า IOC มีค่า 0.5 เป็นต้นไปค่ะ จากนั้นนะคะก็สรุปผลการวิเคราะห์แบบประเมินค่ะ ซึ่งเราสามารถส่งออกเป็นไฟล์ Word ได้ค่ะ โดยคลิกที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อส่งออกเป็นไฟล์ Word นะคะ ก็จะแสดงผลการวิเคราะห์ค่าดัชนีความสอดคล้องหรือค่า IOC นะคะ ก็จะปรากฏชื่องาน ผู้เชี่ยวชาญจำนวนข้อสอบ และก็สรุปผลการวิเคราะห์พบว่ามีข้อสอบที่ใช้ได้จำนวน 30 ข้อ และไม่มีข้อสอบที่ต้องตัดทิ้งหรือปรับปรุงค่ะ แล้วก็จะแสดงตารางนะคะ แล้วก็ผลการวิเคราะห์ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาวิเคราะห์คุณภาพแบบทดสอบแบบเลือกตอบนะคะ โดยข้อสอบของเรานะคะ ก็จะนำมาวิเคราะห์หาค่าความยาก ค่าอำนาจจำแนก และก็ค่าความเชื่อมั่นค่ะ โดยกดที่เมนู 02 เทสตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะจะมาที่หน้าสร้างรายการแบบปรนัยนะคะ เราก็ต้องกรอกชื่อแบบทดสอบ ซึ่งของเราจะเป็นแบบทดสอบวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะจำนวนข้อสอบ 30 ข้อจำนวนตัวเลือก 4 ตัวเลือกจำนวนผู้ทดสอบจำนวน 30 คนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กดที่สร้างตารางได้เลยค่ะ เมื่อมาที่หน้าบันทึกข้อมูลนะคะ เราก็สามารถนำเข้าข้อมูลได้ 2 วิธี ก็คือการคีย์ข้อมูลลงไป แล้วก็การนำเข้าข้อมูลจากไฟล์ Excel นะคะ ซึ่งเราจะนำเข้าข้อมูลจากไฟล์ Excel ค่ะ ในที่นี้นะคะคำตอบของนักเรียนแต่ละคนนะคะ อย่างเช่นกไก่เราต้องใช้เป็นตัวเลขนะคะ ก็คือตัวเลข 1 ขอไข่ตัวเลข 2 คอควายตัวเลข 3 งองูตัวเลข 4 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็พิมพ์เฉลยของแต่ละข้อลงไปค่ะ เราก็กรอกเฉลยทั้ง 30 ข้อเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็ไปวิเคราะห์ค่าความยากค่าอำนาจจำแนกค่ะ นี่นะคะเราก็สามารถวิเคราะห์ได้ทั้งอิงกลุ่มแล้วก็อิงเกณฑ์นะคะ ในที่นี้เราวิเคราะห์ข้อสอบอิงกลุ่มค่ะ โดยใช้ร้อยละ 50 นะคะ ก็จะแสดงตารางแบบนี้เลยค่ะ ของแต่ละข้อนะคะ ก็จะมีกลุ่มสูง กลุ่มต่ำ ความยาก อำนาจจำแนก การแปลความหมาย แล้วก็ผ่านเกณฑ์คุณภาพ ซึ่งข้อสอบของเรา 30 ข้อนะคะ ก็มีทั้งผ่านเกณฑ์แล้วก็ไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปสรุปผลการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ นี่นะคะ สรุปผลการวิเคราะห์ค่าความยากและค่าอำนาจจำแนกค่ะ ก็จะมีทั้งผ่านเกณฑ์คุณภาพและไม่ผ่านเกณฑ์คุณภาพค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเลือกข้อสอบเพื่อคำนวณค่าความเชื่อมั่น ซึ่งของเรานะคะ ก็จะเลือกข้อสอบที่ผ่านเกณฑ์คุณภาพค่ะ สรุปผลการวิเคราะห์ข้อสอบจำนวน 30 ข้อนะคะ มีข้อสอบที่ผ่านเกณฑ์จำนวน 17 ข้อ และไม่ผ่านเกณฑ์จำนวน 13 ข้อค่ะ เราก็จะนำข้อสอบ 17 ข้อนะคะ ไปวิเคราะห์หาความเชื่อมั่นค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะแสดงกราฟแสดงคุณภาพข้อสอบนะคะ แสดงความยากแล้วก็อำนาจจำแนก ส่วนที่แรงเงาก็คือส่วนที่มีคุณภาพตามเกณฑ์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะไปวิเคราะห์หาค่าความเชื่อมั่นค่ะ จากที่เรานะคะนำข้อสอบที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน 17 ข้อนะคะ มาหาค่าความเชื่อมั่นด้วยวิธี KR20 นะคะ ผลการวิเคราะห์ค่าความเชื่อมั่นด้วยวิธี KR20 มีค่าเท่ากับ 0.8 ค่ะ ซึ่งมีค่าใกล้ 1 นะคะ ก็เป็นข้อสอบที่สามารถใช้ได้ค่ะ เราก็สามารถส่งออกสรุปผลการวิเคราะห์นะคะ โดยการกดตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นสรุปผลการวิเคราะห์โดยเป็นไฟล์ Word นะคะ เมื่อเราส่งออกเป็นไฟล์ Word นะคะ ก็จะขึ้นสรุปผลการวิเคราะห์คุณภาพข้อสอบปรนัยแบบอิงกลุ่มนะคะ โดยจะมีชื่อแบบทดสอบแบบทดสอบวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนผู้สอบ 30 คน จำนวนข้อสอบ 30 ข้อ กำหนดกลุ่มสูง กลุ่มต่ำร้อยละ 50 ผลการวิเคราะห์คุณภาพข้อสอบแบบปรนัยแบบอิงกลุ่มนะคะ ก็จะมาเป็นตารางอย่างนี้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ความรู้มากมายเลยสิ พี่จิงจกได้ความรู้จนหัวโตไปหมดแล้วค่ะ สรุปนะคะ ผลการวิเคราะห์ความยากและอำนาจจำแนกของข้อสอบจำนวน 30 ข้อ มีข้อสอบที่ผ่านเกณฑ์จำนวน 17 ข้อ สรุปผลการวิเคราะห์ความเชื่อมั่นจากการคัดเลือกข้อสอบมาจำนวน 17 ข้อ ข้อสอบฉบับนี้มีความเชื่อมั่นเท่ากับ 0.8 ค่ะ จะเห็นได้ว่าโปรแกรม RTAP นะคะ มีประโยชน์มากมาย ครูผู้สอน อาจารย์ผู้สอน สามารถเข้าใช้งานได้อย่างง่ายดาย สะดวก และรวดเร็ว สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อผู้รับฟัง และสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคน ขอบคุณค่ะ